ขอเจริญพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ทรงสวรรคต อันเป็นที่เศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง แก่ชาวไทยทั่วโลก พสกนิกรอันเป็น ที่ห่วงใยของพระองค์ บัดนี้ พระองค์ทรงพักผ่อนแล้ว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงตรัสไว้ก่อนปรินิพพานเป็นปัจฉิมโอวาทว่า หันทธานิภิกขเวอามันตยามิโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า วยธัมมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะสัมปาเททะ ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด นี่เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้ายของพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงเตือนเราเสมอ ว่าไม่มีใคร ที่จะหนีพ้น จากสภาพของความเป็นจริงแห่งสรรพชีวิตทั้งมวล บัดนี้หัวใจไทยได้สิ้นแล้ว แต่พระราชปณิธาน อุดมการณ์ รอยฝ่าพระบาทของพระองค์ ยังพร้อมที่จะให้เราได้เดินตาม อย่าได้รู้สึกว่า เราจะต้องใจแตกสลาย เมื่อพระองค์ปรารถนาที่จะให้หัวใจไทยทุกดวง เดินตามรอยพระองค์ และพระองค์ได้ทำหน้าที่ สิ้นแล้ว เราเชื่อว่าที่ที่ไป ของคนดี ย่อมดีกว่าที่ที่เป็นอยู่ บัดนี้ เราเชื่อว่าด้วยหัวใจไทยทุกดวง เรามั่นใจ ว่าพระองค์จะเสด็จสู่สวรรคาลัย เสวย ความสุขแห่งสวงสวรรค์ ได้มากยิ่งกว่าที่เป็น ขออนุโมทนากับความห่วงใย ด้วยหัวใจของคนไทยด้วยความซื่อสัตย์ ในการเป็นพสกนิกรอันเป็นที่รักของพระองค์ บัดนี้พระองค์ ทรงพักแล้ว ให้พระองค์พักเถิด เรายังคงต้องเดินกันต่อตามรอยพระองค์ ขออนุโมทนา สาธุ